เชฟวันนี้ได้ลูกสาวมาเป็นเชฟให้แม่เปิ้ลนะคะ แม่จะช่วยไม่ให้ช่วยจ้าบอกว่าวันนี้เดี๋ยวหนูโชว์ฝีมือเองนะจ๊ะ
เดี๋ยวหนูดูก่อนว่าทันทัน
ไว้รอดูตอน
โอ
ยัง้มีก้อนแกงกะหรี่อยู่อีก
ยังมียังมีก้อนแกงกะหรี่อีกมาต่อไปแม่สบายแล้วจ้า มีลูกสาวทำกับข้าวให้ทาน
อยากจะบอกทุกคนว่า เมนูแกงกะหรี่หม้อนี้คือฝีมือลูก เมนูแกงกะหรี่เอ่ออะไรลูก เมนูแกงกะหรี่หมูเหรอ
ใช่
นี่เมนูแกงกะหรี่หมูนะคะ วันนี้ลูกสาวก็ไม่ต้องทำกับข้าวแล้วนะทุกคนอร่อยอ่ะ แครอทก็นุ่มอร่อยมาก เดี๋ยววันนี้แม่เปิ้ลก็จะ พอแค่นี้ก่อนนะคะ ลูกบอกว่าจะได้กินไหมอืม ได้กินต้องได้กินนะ โอ้โห ว้าวมากละมุนอะทุกคน อร่อยค่ะ อร่อยใช้ได้ เขาบอกว่าแม่เมื่อวานนี้จะขอเขาทาน เขาบอกว่าไม่ได้แม่ต้องค้างคืนไว้สักหนึ่งคืน มันจะเอารสชาติใช้ได้อร่อยค่ะ แต่แม่เปิ้ลเป็นคนที่ไม่ค่อยทานนะคะ เมนูแกงกะหรี่แม่เปิ้ลก็ชิมแล้วนะ ก็
ยังไม่เสร็จอุ้ยดูดิเขาหั่นหมูทุกคน ลูกสาวก็หั่นหมู
มันมันมันเยอะมากหนูก็เลยแบ่งเป็นสองอัน
ดู
แล้วก็จะได้ไว้ทำวันหลังด้วย
โอ้โห
ทุกคนวันนี้แม่เปิ้ลมีเมนูแกงกะหรี่ราดข้าวค่ะ ทุกคนน่าทานไหมคะ วันนี้อยากจะบอกว่าไม่ใช่ฝีมือแม่เปิ้ลนะ ฝีมือลูกถือว่าอร่อยเออในความรู้สึกเราเพราะเราไม่เคยทานนะ <laughs> เราก็มีความรู้สึกว่าอร่อยค่ะ ทุกคน เดี๋ยวชิมมันฝรั่งของลูกก่อนนะ นี่เขา
โอ
ยัง้มีก้อนแกงกะหรี่อยู่อีก
ยังมียังมีก้อนแกงกะหรี่อีก
เมนูแกงกะหรี่เอ่ออะไรลูก เมนูแกงกะหรี่หมูเหรอ
ใช่
นี่เมนูแกงกะหรี่หมูนะคะ วันนี้ลูกสาวทุกคน ถ้ายังไงชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับลูกสาวของแม่เปิ้ลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้กำลังแรงใจกับลูกสาวด้วยนะ นี่คือการทำเมนูนี้เป็นครั้งแรกของลูกสาวจ้าแม่
โอ
ยัง้มีก้อนแกงกะหรี่อยู่อีก
ยังมียังมีก้อนแกงกะหรี่อีก
ละมุนอะทุกคน อร่อยค่ะ อร่อยใช้ได้ เขาบอกว่าแม่เมื่อวานนี้จะขอเขาทาน เขาบอกว่าไม่ได้แม่ต้องค้างคืนไว้สักหนึ่งคืน มันจะเอาแม่เปิ้ลก็จะตักราดข้าวเลยนะคะ ชิมแล้ว
ยังไม่เสร็จอุ้ยดูดิเขาหั่นหมูทุกคน ลูกสาวก็หั่นหมู
มันมันมันเยอะมากหนูก็เลยแบ่งเป็นสองอัน
ดู
แล้วก็จะได้ไว้ทำวันหลังด้วย
โอ้โห
สาวค่ะ แน่ใจว่าไม่ให้แม่ช่วยจริงๆนะ
แน่ใจ เก่งมากเลย
ลูกจะทำอะไรนะ
แกงกะหรี่
พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้กำลังแรงใจกับลูกสาวด้วยนะ นี่คือการทำเมนูนี้เป็นครั้งแรกของลูกสาวจ้า แม่เปิ้ลถือว่าลูกสาวเก่งสุดยอดแล้วค่ะ ต่อไปแม่เปิ้ล
ยังไม่เสร็จอุ้ยดูดิเขาหั่นหมูทุกคน ลูกสาวก็หั่นหมู
มันมันมันเยอะมากหนูก็เลยแบ่งเป็นสองอัน แล้วก็จะได้ไว้ทำวันหลังด้วย
โอ้โห
พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้กำลังแรงใจกับลูกสาวด้วยนะ นี่คือการทำเมนูนี้เป็นครั้งแรกของลูกสาวจ้า แม่
ยังไม่เสร็จอุ้ยดูดิเขาหั่นหมูทุกคน ลูกสาวก็หั่นหมู
มันมันมันเยอะมากหนูก็เลยแบ่งเป็นสองอัน แล้วก็จะได้ไว้ทำวันหลังด้วย
โอ้โห
ลูกบอกว่าจะได้กินไหมอืมได้กินต้องได้กินนะ
โอ้โห ว้าวมาก
ถือว่าอร่อยเออในความรู้สึกเราเพราะเราไม่เคยทานนะ <laughs> เราก็มีความรู้สึกว่าอร่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวชิมมันฝรั่งของลูกก่อนนะ นี่เขาคิดกำลังหิวข้าวพอดีเลยสบจังหวะเอ๊จะทานอะไรดีนึกขึ้นได้ เมนูแกงกะหรี่ของลูกอยู่ในหม้อจ้ะเมนูนี้ก็
ยังไม่เสร็จอุ้ยดูดิเขาหั่นหมูทุกคน ลูกสาวก็หั่นหมู
มันมันมันเยอะมากหนูก็เลยแบ่งเป็นสองอัน แล้วก็จะได้ไว้ทำวันหลังด้วย
โอ้โห
เคี่ยวไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะทุกคน อืม มันแบบรสชาติยังไงอ่ะ มันแบบเออหอมหอมเปล่าล้วนๆ คุณแม่ไม่ได้ช่วยเลยนะคะ เมื่อกี้นี้อ่าที่เห็นน้ำใสๆคือ เครื่องแกงเขายังไม่ละลาย น่าทานไหมทุกคน แม่
ต่อไปอีกค่ะ โอ้ แม่มาไม่ทัน ทำเสร็จแล้ว ไม่รอแม่เลย
ยังไม่เสร็จ
ลูกบอกว่าจะได้กินไหมอืมได้กินต้องได้กินนะ
โอ้โห ว้าวมากๆค่ะ ว้าวมากๆ ฝีมือลูกสาวนะคะ ขณะนี้ก็กำลังทำอะไรคะ
หั่นหมู
หั่นหมูค่ะ เชฟนะ
ถือว่าอร่อยเออในความรู้สึกเราเพราะเราไม่เคยทานนะ <laughs> เราก็มีความรู้สึกว่าอร่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวชิมมันฝรั่งของลูกก่อนนะ นี่เขาสาวค่ะ
แน่ใจว่าไม่ให้แม่ช่วยจริงๆนะ
แน่ใจ เก่งมากเลย
ลูกจะทำอะไรนะ
แกงกะหรี่
กำลังหิวข้าวพอดีเลยสบจังหวะเอ๊จะทานอะไรดีนึกขึ้นได้ เมนูแกงกะหรี่ของลูกอยู่ในหม้อจ้ะเมนูนี้ก็กำลังหิวข้าวพอดีเลยสบจังหวะเอ๊จะทานอะไรดีนึกขึ้นได้ เมนูแกงกะหรี่ของลูกอยู่ในหม้อจ้ะเมนูนี้ก็ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้กำลังแรงใจกับลูกสาวด้วยนะ นี่คือการทำเมนูนี้เป็นครั้งแรกของลูกสาวจ้า แม่เปิ้ลก็จะตักราดข้าวเลยนะคะ ชิมแล้วแม่เปิ้ลก็จะตักราดข้าวเลยนะคะ ชิมแล้วทุกคน ถ้ายังไงชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับลูกสาวของแม่เปิ้ลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ลูกบอกว่าจะได้กินไหมอืมได้กินต้องได้กินนะ
โอ้โห ว้าวมาก
กำลังหิวข้าวพอดีเลย สบจังหวะเอ๊จะทานอะไรดีนึกขึ้นได้ เมนูแกงกะหรี่ของลูกอยู่ในหม้อจ้ะ เมนูนี้ก็
เชฟวันนี้ได้ลูกสาวมาเป็นเชฟให้แม่เปิ้ลนะคะ แม่จะช่วยไม่ให้ช่วยจ้า บอกว่าวันนี้เดี๋ยวหนูโชว์ฝีมือเองนะจ๊ะ
เดี๋ยวหนูดูก่อนว่าทันทัน
ไว้รอดูตอน
เปล่าล้วนๆคุณแม่ไม่ได้ช่วยเลยนะคะ เมื่อกี้นี้อ่าที่เห็นน้ำใสๆคือเครื่องแกงเขายังไม่ละลาย น่าทานไหมทุกคน แม่
มาก ต่อไปแม่สบายแล้วจ้า มีลูกสาวทำกับข้าวให้ทาน
อยากจะบอกทุกคนว่าเมนูแกงกะหรี่หม้อนี้คือฝีมือลูก
ยังไม่เสร็จอุ้ยดูดิเขาหั่นหมูทุกคน ลูกสาวก็หั่นหมู
มันมันมันเยอะมากหนูก็เลยแบ่งเป็นสองอันแล้วก็จะได้ไว้ทำวันหลังด้วย
ดู โอ้โหมาก ต่อไปแม่สบายแล้วจ้า มีลูกสาวทำกับข้าวให้ทาน
อยากจะบอกทุกคนว่าเมนูแกงกะหรี่หม้อนี้คือฝีมือลูกก็ไม่ต้องทำกับข้าวแล้วนะทุกคน อร่อยอ่ะ แครอทก็นุ่มอร่อยมาก เดี๋ยววันนี้แม่เปิ้ลก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะละมุนนะทุกคน อร่อยค่ะ อร่อยใช้ได้ เขาบอกว่าแม่เมื่อวานนี้จะขอเขาทาน เขาบอกว่าไม่ได้แม่ต้องค้างคืนไว้สักหนึ่งคืนมันจะเอา
จะทำกับข้าวให้ทานนะคะ เออลูกสาวจะทำกับข้าวให้ทานแอดมินคนโตนะคะอันนี้แอดมินคนโต
จะได้กินไหม
กำลังหิวข้าวพอดีเลย สบจังหวะเอ๊จะทานอะไรดีนึกขึ้นได้ เมนูแกงกะหรี่ของลูกอยู่ในหม้อจ้ะ เมนูนี้ก็ ทุกคนวันนี้แม่เปิ้ลมีเมนูแกงกะหรี่ราดข้าวค่ะทุกคน น่าทานไหมคะ วันนี้อยากจะบอกว่าไม่ใช่ฝีมือแม่เปิ้ลนะ ฝีมือลูก
มากค่ะ ว้าวมากๆ ฝีมือลูกสาวนะคะ ขณะนี้ก็กำลังทำอะไรคะ หั่นหมูค่ะ เชฟนะคะ
อร่อย อืม มันก็อร่อยจริงๆนะทุกคน แม่
มากค่ะ ว้าวมากๆ ฝีมือลูกสาวนะคะ ขณะนี้ก็กำลังทำอะไรคะ หั่นหมูค่ะ เชฟนะคะ
รสชาติใช้ได้อร่อยค่ะ แต่แม่เปิ้ลเป็นคนที่ไม่ค่อยทานนะคะ เมนูแกงกะหรี่ แม่เปิ้ลก็ชิมแล้วนะ ก็เปล่าล้วนๆคุณแม่ไม่ได้ช่วยเลยนะคะ เมื่อกี้นี้อ่าที่เห็นน้ำใสๆคือเครื่องแกงเขายังไม่ละลาย น่าทานไหมทุกคน แม่
มากค่ะ ว้าวมากๆ ฝีมือลูกสาวนะคะ ขณะนี้ก็กำลังทำอะไรคะ หั่นหมูค่ะ เชฟนะคะ
อร่อย อืม มันก็อร่อยจริงๆนะทุกคน แม่ถือว่าอร่อย เออ ในความรู้สึกเราเพราะเราไม่เคยทานนะ <laughs> เราก็มีความรู้สึกว่าอร่อยค่ะ ทุกคน เดี๋ยวชิมมันฝรั่งของลูกก่อนนะ นี่เขาคิดทุกคนวันนี้แม่เปิ้ลมีเมนูแกงกะหรี่ราดข้าวค่ะ ทุกคน น่าทานไหมคะ วันนี้อยากจะบอกว่าไม่ใช่ฝีมือแม่เปิ้ลนะ ฝีมือลูกทุกคน ถ้ายังไงชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับลูกสาวของแม่เปิ้ลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มากค่ะ ว้าวมากๆ ฝีมือลูกสาวนะคะ ขณะนี้ก็กำลังทำอะไรคะ หั่นหมูค่ะ เชฟนะคะ
อร่อย อืม มันก็อร่อยจริงๆนะทุกคน แม่รสชาติใช้ได้อร่อยค่ะ แต่แม่เปิ้ลเป็นคนที่ไม่ค่อยทานนะคะ เมนูแกงกะหรี่ แม่เปิ้ลก็ชิมแล้วนะ ก็สาวค่ะ
แน่ใจว่า